เลย สวัสดีค่ะแม่ปอง สวัสดีคุณแพรฟ้า แม่ปองสวัสดีรวยตังแล้วนะ <laughs> แม่ปองสวัสดีรวยตัง พร้อมมุงหลังคาให้กันนะคะ ค่ะแม่ปองสวัสดีแล้วนะ แม่ปองสวัสดีรวยตังแล้วนะจ้ะ รวยตังก็มาหามาตามหากระเบื้องเหมือนกัน <laughs> ตามหากระเบื้องมุงหลังคายังไม่ครบนะ มุงหลังคายังไม่ครบแต่น้องไลฟ์สดได้แล้วแม่ปอง น้องไลฟ์สดได้แล้ว แม่ปองบอกว่าสวัสดีค่ะแพรฟ้าเนาะรวยตังบอกว่าสวัสดีค่ะแพรฟ้าเหมือนกันเนาะ ไอ้หน้าตูม <laughs> ไอ้หน้าตูมยิ้มไม่มีตาเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ปองมากๆค่ะ ให้ประแจแม่ปองไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษ <laughs> ชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรเนาะ โมจิ โมจิลิ <laughs> โมจิลิค่ะโมจิลิโมจิลิ หาวแล้วพี่นงหาวแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะโมจิ โมจิเนาะเด็กน้อยเด็กน้อยเนาะ เดี๋ยว มุงหลังคาให้หนึ่งแผ่นนะจากพี่พี่นงชาแนล เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ นอนเลยจะนอนเลย นอนเลยจ้า พักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดบ้านใหม่เลยนะ พรุ่งนี้เปิดบ้านใหม่เลย เดี๋ยวพี่นงก็จะนอนแล้ว นั่งนานไม่ได้ ปวดตรงตรงเอวเนาะ นั่งนานไม่ได้ bye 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 ฝันดีนะ ฝันดีจะรวยตัง ถ้าอยู่ก็จะได้เพื่อนนี่แหละ ถ้าเพื่อนเข้ามาพี่นงก็จะแนะนำให้ แนะนำให้ได้รู้จักกับเพื่อนๆเนาะ อยู่ในไลฟ์สดเพื่อนก็ดีได้ไว พี่นงก็ไปอย่างนี้แหละ ยังไม่ถึงเดือนก็จะได้นายพันแล้วเนาะ เพราะว่าพี่นงไปตามไลฟ์สดเพื่อน ไปทักทาย ทักทายในไลฟ์สด เพื่อนๆก็จะตามมาเนาะ เพื่อนๆก็จะตามมาบ้านเรา เออง่วงแล้วเพื่อนๆ โดน โดนความเย็นแอร์เข้าไป นอนเนาะ นอนเนาะ นอนเนาะ